ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ออกสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกนะครับ ฝาก 100 บาท ลุ้น 10 ล้านบาททุกเดือนนะครับ ฝากครบ 2 ปีรับอัตราดอกเบี้ย 0.2% ต่อปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตัวสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกนะครับ เปิดฝากนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 ที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หน่วยละ 100 บาทฝาก 2 ปี รับดอกเบี้ย 0.2% ต่อปี รางวัลพิเศษรางวัลละ 1 ล้านบาท รวมสูงสุด 16 ล้านบาท ห้ามพลาดเด็ดขาด และมีรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย สลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกนะครับ ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคล นิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทุกประเภท การรับฝากนะครับ รับฝากหน่วยละ 100 บาท ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคาร ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป อายุการรับฝาก 2 ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝาก อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตราดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 2 ปี จะได้รับอัตราดอกเบี้ย หน่วยละ 0.4 บาทนะครับ คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.2 ต่อปี โดยธนาคารธกส.จะทำการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ฝากไม่ครบ 3 เดือน ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก 2 บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้ 98 บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย จำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับ ประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ 2,101,402 รางวัล เป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ 96,990,000 บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่ 1 เสี่ยงหมวดจำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 10 ล้านบาท รางวัลที่ 1 ต่างหมวดจำนวน 99 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 2 หมุน 3 ครั้งนะครับจำนวนรางวัล จำนวน 300 รางวัล รางวัลละ 5,000 บาท รางวัลที่ 3 หมุน 10 ครั้ง จำนวน 1,000 รางวัล รางวัลละ 2,500 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัว หมุน 1 ครั้ง จำนวน 100,000 รางวัล รางวัลละ 600 บาท รางวัลเลขท้าย 3 ตัว หมุน 2 ครั้ง จำนวน 2 ล้านนะครับ รางวัล รางวัลละ 10 รางวัลละ 10 บาท รางวัลพิเศษเสี่ยงหมวดมี มี 16 รางวัลด้วยกัน รางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับ โดยจะจับ นะครับครั้งละ 2 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1 ล้านบาท โดยจับในปี 2568 ในเดือนมิถุนายน กันยายน และธันวาคม ปี 2569 เดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน ธันวาคม และปี 2570 ในเดือนมีนาคมนะครับนะรางวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะนั้นใคร นะครับสนใจอยากจะฝากนะครับ อยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ ธกส.ก็ห้ามพลาด การออกรางวัลออกรางวัลวันที่ 16 ของทุกเดือน ยกเว้นเดือนมกราคมจะออกรางวัลวันที่ 17 ของทุกปี ออกรางวัลครั้งแรกวันที่ 16 มิถุนายน 2568 รางวัลที่ 1 ธนาคารจะใช้วิธีการเสี่ยงหมวดจากจำนวนหมวดสลากทั้งหมด 100 หมวด ตลอดระยะเวลาการออก รางวัลสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกและรางวัลพิเศษ ธนาคารจะใช้วิธีการเสี่ยงหมวดเฉพาะหมวดที่รับฝากได้ และยังไม่ครบอายุการรับฝากนะนั่นเองทำให้ไอ้รางวัลพิเศษเนี่ยยังไงก็มีคนถูกนะครับยังไงก็มีคนถูก สิทธิการจับรางวัลผู้ที่ฝากภายในวันที่ 15 ของเดือนจะมีสิทธิ์ตรวจรางวัลในเดือนนั้นๆ โดยสลากแต่ละหน่วยนะครับจะมี สิทธิ์ตรวจรางวัล 24 ครั้ง 24 งวดด้วยกันนะครับ การออกรางวัลจะออกรางวัลถ่ายทอดสด การออกรางวัลผ่าน Facebook Fanpage ธกส.นะครับ YouTube นะ BAAC Thailand แล้วก็ตรวจสอบผลการออกรางวัลผ่านธนาคารผ่านเว็บไซต์ของธนาคาร www.baac.or.th นะครับหรือแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นั่นเองนะครับ เงื่อนไขการเปิดรับฝากนะครับ เปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัล บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากและเงินรางวัล นิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร ผู้ที่ฝากผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile สามารถขอออกบัตรสลากออมทรัพย์ได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารทุกสาขา โดยธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมสำหรับการขอออกบัตรสลากออมทรัพย์ฉบับละ 20 บาท การโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์ ชนิดระบุชื่อผู้ฝากต้องดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ด้วยตนเองที่ธนาคารเท่านั้น ไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ด้วยการส่งมอบ มีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรสลากออมทรัพย์ ฉบับละ 50 บาท และผู้โอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์ตั้งแต่ผู้ทรงคนที่ 2 ต้องเสียภาษีร้อยละ 15 ของดอกเบี้ย สลากออมทรัพย์เมื่อครบกำหนด กรณีผู้ฝากเสียชีวิตทายาทหรือผู้จัดการมรดกสามารถขอโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์เป็นชื่อของทายาทหรือผู้จัดการมรดกได้โดยไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยนะครับ เพราะไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงคนที่ 2 นั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารธกส.มาณที่นี้สามารถสอบถาม 0555 ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ